สบายดีพี่น้อง สบายดีซุหม้องซุบ่อนเด้อ มื้อนี้ไก่ก็สิมาเว้าเรื่องไอ้ เรื่องเก่าเนาะพี่น้องยังบ่จบ ยังมีคอมเมนต์มาอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> ก็หลายคนก็เข้าใจหลายคนก็ยังบ่เข้าใจเนาะพี่น้องก็ ก็ไก่ก็บ่ได้ เถียงเนาะคือว่าทุกคนสิเข้าใจได้ก็แต่ไก่อยาก อยากเว้าคือคือ เอฟ ซี สาวจ้อยเว้าหั้นแหละเนาะว่า คือบ่ไปเว้านำสาวจ้อย คือบ่ไปขอโทษสาวจ้อย ไก่ก็อยากเว้ากับสาวจ้อยพี่น้อง <coughs> แต่สาวจ้อยเลาบ่เว้านำ สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สาวจ้อยเลาบ่เว้านำและทีนี้ ให้อ้ายบอยมาเอิ้นมาเลาก็บ่มา เลาเห็นรถ เลาก็หนีแหล้ว จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย <coughs> ไก่บ่รู้ว่าสิเว้าแนวใดแต่ไก่ก็ สิพยายามให้เว้านำเลาให้ได้เนาะพี่น้องก็ ตอนนี้ก็ ถิ้มเลาอยู่ผู้เดียวก่อนเนาะให้ระยะห่างเลาก่อน จั่งใดก็ เราก็ เป็นเพื่อนกันคือเก่าหั้นแหละ ก็ขอบใจทุกคนเนาะที่เข้าใจแล้วก็ ขอโทษทุกคนเนาะที่เข้าใจผิด เดี๋ยวไก่สิออกไปหาอ้ายบอยก่อนพี่น้อง ไปพี่น้อง สบายดีพี่น้อง <coughs> มาฮอดนาอ้ายบอยแล้วพี่น้อง
โดยมาฮอดแล้วแม่นบ่
<laughs> ไก่ก็พยายาม
โอ๊ย สิบสอง Pro Max สู
<laughs>
อื้อครั้งแรกของกูโพดโพ วาสนากูได้นี่เนาะ
โดย
และข่าวกล้องที่รู้ลามาหอน สูมาเบิ่งแน่สิบสอง Pro Max สูเคยเห็นบ่ หือ
สบายดีพี่น้องบ่อยากเข้าบันไดดอกกล้องราคาแพง
สวัสดีพี่น้อง ฝากติดตามช่องน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อ
อืมโพดโพ เออ มันบ่ได้สอนอีนะ
โดยโดยโดย
ฝากอย่างเดียว
<laughs> เราเราเริ่มเสียงดังเลยพี่น้องเอ้ยน้องเอิญตะกี้ยังบ่เสียงดังปานใด
เริ่มเก่งแล้วพี่น้อง
เริ่มเก่งแล้ว
พี่ก็อาย
ใช่สามีได้เว้าเว้าเป็นยัง ฮะ <laughs> ยังคือเก่าอยู่เออ
เบิ่งเลยเขากล่องรุหลา
<laughs>
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเขาจะเกิด
เดี๋ยวไก่สิไอ้บอยบอกว่าให้รอมันเงียบกว่านี้เลยพี่น้อง
มายังเกาะ
ไป
เอฟ ซี มึงว่าได้ไดเกาะ
พวกใน เอฟ ซี เขา เอฟ ซี สาวจ่อยหรือว่านี่แหละอยากให้ ไปขอโทษสาวจ่อย แล้วก็
อีจอยมันบ่คุยพี่น้อง
อืม
พังเด้อสิเว้าให้ฟังอีจอยมันบ่ บ่คบบักไก่
อืมโดย
แค่มันเจอหน้ามันก็ปบไปแล้วเมื่อกี้นั่นน่ะ
อืม
เอฟ ซี รอไปอีกซะก่อน
โดยโดย
ให้มันนั่น อันนั้นได้ซะก่อนเดี๋ยวมันก็เว้าปกติไปจริงๆแล้วกูบอกมันแล้ว
อืม ก็ให้บอกไป
บอกมันแล้วมื้อเช้าว่า อั่น คันเห็นกันก็เว้ากันก็ถามกันปกติหั้นแหล้วว่า
อืม
แต่มึงห้ามนะ มึงห้ามไปมักมันอีกกูว่า
เออโดย
อืม มันเดือดร้อนกูนี่
โดย เว้ากันปกติคือหมู่เพื่อนนั่นแหล้ว จั่งใดก็ เราก็สิได้ร่วมงานกันอีกอยู่
โพดโพ
โพดโพบักโมบักอึ
มึงก็รู้แม่นบ่ว่ามันมักมึง อืม
<chuckles> รู้ก็ เราก็รู้อยู่ว่ามัก แต่เราก็บ่รู้ว่าเลาสิมักปานนี้ อันนี้แหละ
อืม
เราคิดว่า โอ้ จั่งใดก็ขอโทษอีกครั้งนะพี่น้อง ป้ารู้เรื่องนำบ่ บ่
กูถามเลา มึงหากูติ
<laughs>
อืม พี่น้อง สิบสอง Pro Max
อืม
กล้องสามโตสี่โตมีอิหยังแหน่นั่นน่ะ
<chuckles> ไอ้บอย
หึ
<chuckles> เรา
<laughs>
เราสิมุดเข้าจ้องนะพี่น้อง <laughs>
พี่น้อง เบิ่งมันซาวหากันได้อยู่บ่อันนี้นะ
เออ
สิบสอง Pro น่ะหึ ซาวหากันได้อยู่บ่ เน็ตกูสิเบิดละ ไปปากช่องเมื่อวานก็ลืม
อืม
มันไคแน่แล้ว แต่มัน แต่เวลานี้มันไม่อยากเจอหน้ามึง
อืมโดย
มันไม่เอาแล้วค่ะ
โดย โดย
เอฟ ซี บ่าวไก่ โปรดเข้าใจด้วย อีหัวโปกนะมันบ่คุยกับบักไก่แล้ว
<chuckles>
แค่เจอหน้ามันผมมันออกไปพู้นล่ะ
เออ
อ้าวสาครมันเมื่อแล้วนี่
โดย เมื่อล่ะ
ฝรั่งว่าว สวนกันกับมึง
บ่นะ อยู่นี่แหละ
อ้าว
ออกใดอะ
อันนั้นก็บ่ได้ย่างไป
บ่ได้หยังเลย
ไป <laughs>
ไปอย่างเดียว <chuckles> มัน มันถึงเวลาไปแล้ว
อะไรพี่น้อง หลายคนหลายคนก็ได้เนาะ <coughs> เรารอไปก่อนเดี๋ยวมันก็ดีเองดอก
อืม แม่นพี่น้อง
แต่ว่าสิให้มันกลับไปมักมึงคือเก่ามันก็สิยากอยู่กูว่า
โอ๊ย
เออ อีนี่เนี่ยมัน
ก็ก็ดีแล้วเราเป็นหมู่เพื่อนกัน สิคบกันยาวไกลหั้นนะ ก็คือ
บ่ ให้คบนะมันบ่คบ ให้คบนะ
<laughs>
มันบ่คบ
เออ
อืม
ก็เว้ากันปกติเนาะ คันเห็นกันน่ะ
หากคันมันร้ายเนี่ยมันสิแล้วเลย
เออ
สำคัญตั้งแต่อั่นเรารู้จักกับมันมาก็ได้ อยู่กับมันมาก็บ่เคยเห็นมันแบบอาการหนักขนาดนี้
แม่น
ก็แม่นอยู่มันหึงน่ะเวลามึง หรือว่าบักกลับแบบนี้เนาะ
ใกล้ซะนี่บ่
ใกล้ใกล้
อืม
อืม มันก็หึงปกติธรรมดา พอม่วนม่วนกันนะพอให้เราแซวเล่น
โอ้ย ผู้โน่น ไก่ เอาเลย โทรหาหัวหน้าดูว่าซั้น
อืม
กูบ่เคยเห็นเป็นแนวนี้เดะว่าซั้น
อืม
ผู้เลารู้ รู้ใจหลายกว่าหมู่หั้น ไปโทรหาหัวหน้าว่าซั้น
อืม
ข้อยยังโทรหาเจ้าก่อนหมู่เลยหั้น บัดนี้เจ้าบ่รับสาย เจ้าไลฟ์สดหั้นแหละ
เออ ของกูไลฟ์สดอยู่สิหลับไปยัง
เอ้อบัดนี้
ถ้าหลับมันก็ตัดออกไปแล้ว
แม่น้องเทนโทรมา หำ มีหยังถึงโทรหาอ้ายบ่ว่าซั้น มีหั้นแหล้วเอื้อยว่า อยากเว้านำอ้ายว่าซั้น มีหยังก็ยังว่าอยู่ <laughs>
จอย
อืม
จักสองสามมื้อพู้นแหละเดี๋ยวมันก็ปกติดอก หากปล่อยมันอยู่แต่นี้ก่อน
โดยโดย
เมื่อวะเมื่อวานนี่บ่ สู้ออกมาน่ะแม่นบ่เออเมื่อวานนี่
แม่นว่ะ ว่านนี่นะ
มันพุ่นใดลงฮอดเตียงจิใส่แดกพุ่นใดเมื่อวานน่ะ
เออ
มันลอยออกไปจะไปออกหัวทางใดแล้วนี่ มันย่างอ้อมไปพุ่นแล้วมันออกทางพู้นเลย
เออ
เอาโจ้ไปหาข้างนอก ฮะ
ทอนมันเมื่อบ้าน
มัน เล่นน้ำมึงบอก
โอ้ย
มานอน
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
เจ้า
สิบสอง Pro Max
นอนน้ำไปกับผัว
โอ้ยภูมิใจเด้
มันติด
ตื่นตันใจ
ไปละมัน
บ่มีโอกาสได้จับก็กูมีโอกาสข่าวกล่อง เอ้า
ไปก็ต้องไป
<laughs> โอ้ยพอหน้าเอ้ยเจ้ากัน
ว่าเน็ตเบิด
<coughs> โนตซาว กี่อัน ข่อยได้ยศโนตซาวคือเจ้าหั่นแหละ ข่อยว่าสิบ่มีวาสนากันนั่นแหละ
อ้าวมันก็ยังข้ามรุ่นในสายฮอตสิบสอง Pro Max มันเบิดแล้วโน้ตนะเขาอยากผลิตแล้วเหรอ
บ่ โนตซาวกล้องสามตัวกันหน่อยๆบ่อย
อืม จอยนะ
เอาเนี่ย เติมถึงสองบาทหัวคือกูสองบาท
อืมเติมบันเดียวนี่แหละขูดไปเรียบร้อยพอแห้งแล้วมันก็ได้
เออ
มาตามคืนอยู่ว่าวุ่นค่ำอยู่บนหน้า
โอ้หมาตัวนี้ดื้อเลยเนาะ
ไม่ได้เห็นมาได้
ไปอะ
ล้างแห้งๆนะ
มันอยากเข้าซุ่มเมื่อกี้นี่ บัดนี้มันออกจากซุ่มมามันมากัดขาแหย่งเลย
สบายดีพี่น้อง
ไม่ต้องทิ้งคือปิดปากก่อนนี่ปิดหน้าก่อนนี่
ย่านโควิด
การโควิดโอ้ยไก่บ่ได้เอาโควิดมา
อืม หัวย่านเลยเว้ยตอนนี้
<laughs>
กันดีกว่าแก้
แม่เค็มอยู่ในใจก็แม่
อืม
มันล่มพี่น้องเอ้ยแบบฝุ่นเวลาเราขี่รถจักร อืม ฝุ่นอึนอึนมาก
โอ้ยส่งงามเถอะ
งานจะส่งเด้อแต่ว่าค้าหามองเด้อ มันนี้บ่ค่อยปานใดเด้
<laughs> เบิ่งทรงคือสิบ่ค่อยสบายปานใด
อืม
เจ้าน่ะ
หนาวอยู่
หนาวมากเลยพี่น้องเอ้ยหากะฮอด
เออ
หากะฮอดแล้วเฮาว่าเฮาสิได้ลงทานแหละ แต่ฮอดมาอีกแล้ว
พอเหตุเด้อเดี๋ยวก็บุญหน่อยสิสว่างอยู่นะ
มื้อใดวันที่สว่าง
สิบสามนี่
ฮะ
สิบสาม
เออ
ออกใหม่สิบสามค่ำ
อ๋อสิบสามค่ำก็เดี๋ยววันที่สิบสามนี่
ก็ มื้อนี้ก็เก้าค่ำเลย
มึงมาแต่ทางไหน
ฮะ
กูมาแต่เบิ่งบักแทน
มึงไปทางพูนบ่
หมอนะ
มึงลงไปนี่ ลงไปทางบ่ได้
ลงไปตอนชุบแง่ไข่หมด
อืม มึงเห็นบ่สิบสอง Pro Max รีดกาบงามๆอ๋อ
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
กูละดีใจกระดอกกูได้ข่าวกล้องสิบสอง Pro Max
เราไปเปิดหนากับพี่น้อง
เปิดหน้า
อ้าวอ้าว
ว้าวเห็นหรอพี่น้อง
โอ้ย
จะมาใช่
กูเลยจะเสียยังไงกูสิซิงค์เลยแหละกู
สิสิงเลยแหละ โอ้ย
ได้ยังกันตาเลย
มาแต่อันเฮียงแทนเบิ่งมันเจ็บปาก
เออ
ว่าสิและสิเอาหยังมาย่ำก็คือสิบ่อยาก
เอายังยัง มึงถามกูแล้ว
ยังทันถาม
มึงอย่าเข้ามาโน ว่าคนในนี่บ่อยากนะ
อยากว่า
เออ
ได้มันอยากเยอะ มันอยากก็เยอะ บ่อยากแล้วคนนะ
มึงเอายังมานะสิผมมีใครกินนะเหรอ ก็จะว่ากูว่าบ่เหลืออย่างเมื่อ
เต็มกระต่ายสองโล
เมื่อคืนลืมให้เขาอีจ่อยเอาลังเบียร์ไปคืน
เย้ ฮะ มึงมาเบิ่งของกูก่อน อะไร
ของกินเขาเยอะกว่า
โอ้นั่นแหละมันจังบ่อยากของกูหั่น
แต่พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ
ตามนั่นแหละพี่น้อง
อืมตามนั้นแหละถ้า
อย่าพาว่าวกับมันอีจอยนะ
โดยโดย
อย่าพึ่งให้บักไก่มาหาอีจอยเถอะ
แม่นแม่นอกแม่นอย่าเพิ่งให้ไก่มา
อย่าพึ่งให้มันสองคนประชันหน้ากันเลย
โดย
มันมันบ่เอา
แม่นแม่นนะ
รอให้มันอันนั้นก่อน
รอกันเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมันกัน
จังได้กะเราก็ต้องได้เว้ากันอยู่ดีแหละแต่เราต้องใช้เวลาก่อนพี่น้อง
อ๋อ มันต้องใส่เวลา
โดยโดย ขอมกขอบใจหลายๆที่เข้าใจเนาะโดย
เขาเข้าใจดอกการที่แบบว่า การที่แบบว่าการมโนไปเองแบบนี้นะแบบว่า
อืม
กูก็เคยเป็น
โดย
อืม แบบว่าเขาผัดเครื่องแบบมีใจให้เฮาแบบนี้นะ
อืม
สุดท้ายมันก็บ่ได้มาเข้าจริงนะ
โดย
กูเข้าใจอยู่มึงคิดกับมันเป็นแบบเป็นหมู่เออมันกอดมันจูบอ๋อมันจูบบ่อืมเออมันกอด
<laughs> มันกอด
เออมันกอดมันหอมไปแล้วเออมันก็หายปกติเนาะ
อืมเออ อืม
ของแบบ เล่นกันมาแล้วมันเคยโต
โดยแล้วมันหลายเทื่อเนาะบัดนี้เขาเจ้าก็
อืม
มีความหวังบัดนี้
ก็ไม่ได้คิดแล้วว่า
ก็ก็ขอโทษ
นะ
กระเทยก็ไม่ได้คิดว่ากระเทยฮีโป่งสิมโนไปเองขนาดนั้น
ใส่ด้วยนึง ใส่ด้วยนึง
โดย
มันบ่เป็นหยังดอกอีจอยนะมันอยู่กับเฮานี่แหละ
โดยโดย โดยโดยสบายดีพี่น้อง
อืม
มันก็ใส่อย่างงาม